แล้วแต่ความ ลูกค้าล่ะค่ะ
ค่ะ อันนี้
กำลังปรุงให้
ค่ะ นี่คือปรุงในกระทะให้เลยนะจ๊ะ หวานเปรี้ยวพร้อม
แมน สองฝานะมันสวยเพราะว่า
นี่น่ากินนะทุกคน ถั่วจ้าทุกคน
ถั่วมีพริก
อ๋อ ถั่วกับพริกเหรอคะ
ใช่ ใส่ทุกอย่างค่ะ
ใส่มาเลยนะคะ
ที่พริกเพิก
อย่างนี้เลยค่ะ นี่ อันนี้ซอสมะขามเหรอคะ
ค่ะ
น้ำซอสมะขามนะคะ อ๋อ นี่
ผัดไทยของเราจะไม่มีเครื่องปรุงให้นะคะคือจะปรุงในกระทะให้เลยเครื่อง
มีน้ำซอสด้วย ค่ะ ปรุงในอันนี้เป็น
เนี่ยอร่อย
ใบกุ้ยช่ายนะคะ
เนี่ย
ใส่มาก็คือว่าใส่ใบตองไปเลยนี่
ใช่กากหมูไม่ค่อยมีค่ะแต่ถ้าใช้น้ำมันหมูทำน่ะมี
น่ากินมาก
ของเราจะทำกากหมูวันต่อวันเลยนะคะ
ของคือจักห่อไปกินแล้วค่ะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ถนนคนเดินเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ คลิปนี้นะคะโมจะพามาดูร้านผัดไทยค่ะทุกคนลูกค้าเยอะมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะเขาห่อใบตองด้วยค่ะ คือดีมากๆเลยโมชอบตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะนั่นคือร้านเหลียวแลผัดไทยกากหมูกุ้งสดค่ะ เหลียวแลนะคะ ผัดไทยใบตองค่ะนี่ ดูดิทุกคนเขาห่อใบตองอย่างนี้เลยนะคะ ขออนุญาตดูนิดนึงนะคะ นี่
จับได้ค่ะ
โอ้ห่อใบตองอย่างนี้เลย
ละหนอดอยู่มั้งเนี่ย
นี่
เอามานี่เอามาใส่ ใส่ข้างนี้
<laughs> แล้วก็เป็นอะไรเชือกใช้เป็นอะไรคะเนี่ย
จับได้จับได้ค่ะ
นี่ค่ะ โอ้จับได้ด้วยนี่ทุกคน
เชือกกล้วย
เชือกกล้วย อุ้ยเลิศ ผัดไทยคือเป็นผัดไทยกุ้งสดกากหมูใส่สองอย่างเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะจะอยู่ที่60 บาทแต่ถ้าเป็นอย่างเดียวคือกุ้งอย่างเดียวกากอย่างเดียวก็จะอยู่ที่ห่อละ50นะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่ห่อเลยนะ
นี่ค่ะ
ห่อให้ดูเลยนะคะ
นี่ห่ออย่างนี้เลยจ้า
ค่ะแล้วก็ใช้เชือกกล้วย โทษนะคะ
นี่เชือกกล้วยทุกคนยาวมาก
ค่ะ
นี่
ต้องใช้เชือกยาวค่ะเวลาเราหิ้วมันจะได้สะดวกนะคะ
ค่ะ
จะได้ไม่ร่วง <laughs> แต่ถ้าร่วงแม่ค้าเคลมให้ใหม่
ห่อเก่งจังเลย อ๋อร่วมไหมคะเคมให้ใหม่นะคะ นี่แสดงว่าแน่นเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
นี่ทุกคนไข่นะคะ นี่หอมแดงนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้ค่ะ
ให้ไอ้นั่นนะจ๊ะ6 7 8 9 10ใช่ไหมคะ
น้ำซอสจ้ะ เริ่มจากใส่น้ำมันค่ะ
พี่เวลาแกะกินดึงอันนี้ออกด้านข้างหิ้วเลยค่ะ
นี่ น้ำมันหมูนะคะ นี่
ค่ะใส่แล้วรวมให้ของพี่เหรอหรือว่าไง
แล้วก็ใส่เป็นหอมแดงนะคะ หอมแดงซอย
ขอบคุณมากค่ะ ของพี่ห่อหนึ่งนะคะ4 5 6 7อันนี้เขาสั่งไว้7ห่อ
แล้วก็ใส่ไข่ค่ะ
4 5 6 7นี่พี่ได้อันนี้เลย
ทำกี่ห่อจ๊ะเนี่ย
ก็แล้วแต่พอ ลูกค้าล่ะค่ะ
ค่ะ อันนี้กี่ห่อคะ
ก็บอกว่าเขาเฮ็ดห้าห่อไปเลยตัวไปตอบยังได้เงิน
ห้าห่อไปเลยแม่
เออทำทีละห้าห่อ ตอบกำกวมตอบกล้องนะ
<laughs> นี่ค่ะ
เสือนะ
อันนี้ห้าห่อ อันนี้กี่ห่อนะคะห้าห่อปะคะห้าห่อนะ นี่ทุกคนเส้น นี่ค่ะ
ใส่ทุกอย่างค่ะ
ใส่มาเลยนะคะ
พี่พริกเพิก
อย่างนี้เลยค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำ
ซอสมะขามเหรอ
อันนี้ซอสมะขามเหรอคะ
ค่ะ
น้ำซอสมะขามนะคะ
ผัดไทยค่ะอร่อยนะคะ
ปรุงอยู่ในน้ำซอสแล้วเหรอคะอ๋อนี่เขาปรุงอยู่ในน้ำซอสอยู่
ผัดไทยของเราจะไม่มีเครื่องปรุงให้นะคะคือจะปรุงในกระทะให้เลย
ค่ะ ปรุงในกระทะเลยคือแบบกินโดยที่ไม่ต้องปรุงเลย
ค่ะ คือหวานเปรี้ยวนำเลยอะค่ะ
ค่ะ หวานเปรี้ยวนำเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะจะไม่มีเครื่องปรุงให้
นี่เสร็จแล้วใส่อะไรจ้าน้ำปลานิดนึง น้ำมะนาวนิดนึงนะคะ
60ค่ะพี่ถ้าอย่างเดียว50
นี่
อย่างเดียวคือกุ้งอย่างเดียวกากอย่างเดียวแต่ถ้าพี่รวมปุ๊บจะ60 เพิ่มอีก10
โอ้ยหอม
บาท
อยู่ตรงนี้หอมมากนะคะ
ค่ะ
โอ้โห ทุกคนควันขโมงโฉงเฉงเลยนะคะ
<laughs> หนึ่งสองสามสี่พี่คะขอบคุณมาก
เดี๋ยวกากหมูกับกุ้งไปใส่ตรงนู้นใช่ไหมคะ
ไอ้ของพี่เอาอย่างเดียวรวม หนูทำรวมให้พี่
ก็จะมีน้ำตาลนะจ๊ะ
เอากี่ห่อ ห่อเดียวไม่เอารวมนะคะ
ถั่วลิสง นี่กุ้งฝอยนะคะ นี่แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะอะไรคะ
ถั่วงอก
ถั่วงอก ใส่ลงมาเลยค่ะ
หนูกุ้งอย่างเดียว
นี่
ไม่กิน ใช่เพิ่ม
อันนี้เป็น
เนี่ยอร่อย
ใบกุ้ยช่ายนะคะ
เนี่ย
ใส่มาเลยค่ะ
ใครกินก็ติดใจตัวนี้มันไม่ค่อยมีคนทำเท่าไหร่นะกากหมูนะ
นี่ อันนี้คือดับแก๊สแล้ว ดับไฟแล้วนะคะ
ผัดไทยกากหมูไม่ค่อยมีค่ะแต่ถ้าใช้น้ำมันหมูทำอ่ะมี
นี่ น่ากินมาก
ของเราจะทำกากหมูวันต่อวันเลยนะคะ
ลองซื้อจักห่อไปกินนะคะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวซื้อหลายห่อเลยค่ะ อุ้ยแม่พูดภาษานี้ด้วยชอบมากเลยอ่ะ ภาษาพื้นเมือง
จะได้รู้ว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยไงต้องชิม
ได้เลยค่ะ
ไทยเชียงคานนี่แหละค่ะ
พี่โจ้ว่าไงคะ
นี่
จ้ารวมเนาะ
ค่ะ คนเชียงคานเหรอคะ
จ้า
แมนค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะ เสร็จแล้วใส่ไหนจ๊ะ
รวมใช่ค่ะ 60ค่ะพี่
คือแบบนี่ ก็คือว่าใส่ใบตองไปเลยนะคะ
เวลาหนูแกะหนูดึงออกด้านข้างนะคะ
ข้างล่างเป็นจานเพื่อที่จะได้แบบห่อง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ ไปทางด้านโน้นนะคะ
ค่ะหิ้วเลยค่ะเอ๊ะเดี๋ยว
นี่ค่ะ
พี่เปลี่ยนเชือกให้ กลัวมันร่วง มองเส้นมันไม่ค่อยแข็งแรงแป๊บนึง
นี่ โอ้ยน่ากินอ่ะ
อร่อยด้วยค่ะแซ่บน้ำ
อร่อยด้วยนะคะ แซ่บแซ่บแท้ๆนะคะ
หนูเอาเงินทอนไปก่อน
30 ปีแล้วค่ะ
ขายมาจะ30 ปีแล้วนะคะ โอ้โห
ปกติเราขายอยู่เส้นข้างบน
ค่ะ ลูกค้ามาเรื่อยๆเลยนะจ๊ะทุกคน
ค่ะอยู่พรุ่งนี้ค่ะวันจันทร์จะขายอยู่เส้น
นี่ค่ะใบตอง
จะขายอยู่อีกที่หนึ่ง
ใบตอง ใบตองนี่ปลูกเองเลยไหมคะเนี่ย
ไม่ค่ะ
ซื้อที่ตลาด
อ๋อซื้อที่ไหนนะคะอ๋อซื้อที่ตลาดนะคะ นี่
ได้แล้วพี่7ห่อ ของพี่จะอยู่ที่ 420ค่ะพี่
เรียบร้อยค่ะ โอ้
ขาประจำ พี่จะเอาเบอร์โทรหนูไปไหม
นะคะ โอ้คนเดียว7ห่อเลยทุกคน
เขาเคยมากินถามเขาดิ
อ๋อเคยมาทานใช่ไหมคะแล้วซื้อเลย7 ห่อ
ตอบเขาหน่อยพี่
สุดยอด7ห่อเลยนะคะ
คนที่นี่เหรอ
รวดเลยรวดเลย
ต้องไปจับ จะได้สะดวกสบาย
นะคะ
เบอร์โทรพี่จะเอาไปไหม
ขออนุญาตถ่ายมุมนี้นะคะ มุมนี้ก็สวย
นี่แหละค่ะเดี๋ยวห่อให้ค่ะ240 2350
นี่ค่ะ
2350
ไม่ต้องนอนของพี่เดี๋ยวใกล้ๆเนี่ยพี่นั่นไปเลย
ไม่ยาวค่ะ
ยังไงเดี๋ยวพี่ add ไลน์มาเดี๋ยว
ผัดไทยค่ะแซ่บก็ ไปลองไปกินจักฮอค่ะ บ่ได้โม้
<laughs> น่ารัก
แซ่บแท้ แซ่บแท้ค่ะแซ่บแท้
ไม่ต้องดูนี่มันสะท้อนแสงเฉย
ต้องดูไม่ใช่ไม่ใช่ เส้นจ้าทุกคน เส้น ใส่เลย
ใส่มือมันค่อยแซ่บ หยิบสดๆเลย
<laughs> สดๆเลยนะคะ
กินตรงข้างหลังเนี่ย
ค่ะ ได้ค่ะ
โฆษณาไปเราไม่รู้
อย่าลืมน้องจูนเด้อ อยู่ข้างล่างนะ
กาโร่เหรอไปไหน
เออเนี่ยอยู่ข้างล่างเจ้านะ โคเลโคเลโคเล
โคเลโคเลนะคะ
คนมันค่อยแซ่บ
น้ำปลา
ป่าใส่
มะนาว
น้ำมะนาว มันต้องออกส้มๆมันค่อยแซ่บ
ค่ะ
ทิ้งไปก็คือย่อยสลายได้หน่อย
มันแซ่บตอนคนนี่แหละ
ค่ะ
ต้องมันไหม้แดงค่อยแซ่บ
กลิ่นหอมมาก
ของตูนมาก่อนนะ
แม่
ของตูนเดี๋ยวพี่รอแป๊บนึง
คน โอ้ที่ทำไปเมื่อกี้จะหมดแล้วนะคะน่ะ เขาทำการปิดแก๊สนะคะ
ขนไล่เขาได้แห้งแซ่บ
ค่ะ คนหลายจะแซ่บๆหลาย
ขนไล่เขาได้แห้งแซ่บ
ค่ะ
ใช้ความรู้สึกเอาตอนปรุง
อ๋อจ้า
เมื่อคืนคนเยอะ
นี่
เป็นคนผัดด้วย
เขาพัด
อ๋อ แต่ยังไม่
มานานแล้วนะเขาเลย
อ๋อ
นั่นเออความเคยชิน
ผัดมาจะ 30ปีแล้วนะคะเนี่ย
ความเคยชิน
เป็นสูตรใครอะจ๊ะแม่ เป็นสูตร
ของคนนี้ค่ะ
อ๋อ
ใบตองป่าค่ะแล้วแต่ถ้า
อืม
ของเขาจะปรุงในกระทะเขา
ไม่มีคือ ใช้กล้วย
ค่ะ
จะบ่มีเครื่องปรุงให้
ไม่ค่อยอยากใช้ค่ะมันแตก
ค่ะนี่คือปรุงในกระทะให้เลยนะจ๊ะ หวานเปรี้ยวพร้อม
แม่น
อืม
ซองป่านะมันสวยเพราะว่า
นี่น่ากินนะทุกคน
ที่นี่กล้วยมันเยอะ
อืม
แต่กล้วยน้ำว้าเราไม่ค่อยใช้มันไม่สวย
ซีนแซ่บ
อืม
แต่หัวปีเราใช้กล้วยน้ำว้านะ จะไม่ใช้
คนๆให้เข้ากันเรียบร้อย
โอเค แซ่บแล้ว หอมแล้วเนาะ
นะคะ อืม นี่ค่ะ โชว์หน่อยนะจ๊ะแม่ นี่นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ไปด้านนู้น อันนี้ถั่วที่เขาใส่นี่คือแบบนี่
ถั่วพี่จิ๋มเอาหัวปีเทถั่วแล้วก็มีพริกป่นนะคะคุณลูกค้าแล้วก็มีกุ้งแห้งค่ะ
นี่ค่ะ ค่ะ พริกป่นกุ้งแห้งนะจ๊ะ นี่
กากหมู
กากหมูอ๋อ
นี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแกมา
ค่ะ นี่ อันนี้เป็นหัวปลีนะคะ
แกบอกว่าที่นครสวรรค์ก็อร่อย
หั่นนะคะ นี่นะคะ มาใหม่มาใหม่
แกบ้านใกล้ๆไม่เป็นไร ขอบคุณมากค่ะพี่จ้า
<chuckles> ค่ะ <chuckles> ดูนี้ค่ะ
จ้า นึกว่าใครลูกสาวของพี่เขาเอง
นี่
ของพี่โจ้สองเนาะ
ค่ะ ของหนู3
เมื่อวานหนูได้กินของพี่ไหม
ยังเลยค่ะ นี่
แม่ซื้อไปสองห่อ
จะมากินครั้งแรกแม่กินคนเดียวค่ะ
สงสั ยแม่ซัดคนเดียวหมด
ของหนูเอากุ้งไหมแม่อะ
เอาเลยรวมไปเลย
เอารวมไปเลยค่ะ
ก็จะเป็นกุ้งกาก
นี่กุ้งกาก
แต่แม่แกไม่กินกุ้งอะค่ะ
ค่ะ
พี่ก็ลืมไปแล้วพี่
อืม <chuckles>
ไปใส่ให้แกแกก็เขี่ยทิ้ง
ว้าวมือละจักฟองนะคะ
อันนี้ถั่วจ้าทุกคน
ตามบอก
ถั่วมีพริก
อืมอ๋อถั่วกับพริกเหรอคะ
ใช่
อืม
ของพี่จะทำของพี่สไตล์นี้เลย แล้วก็ไม่มีเครื่องปรุงให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือจะห่อคือเสร็จสับในนั้นเลยอ่ะ
อืม
ยินบ่แซ่บบ่
ค่ะ
พี่โจนี่พี่จะ
อืม
เอานี้ให้แกเพราะบ้านอยู่ใกล้กัน
อ๋อบ้านอยู่ใกล้กันก็ใส่เป็นยางวงได้
เขาจะไม่ แต่พี่ไม่มีถุงหิ้วให้นะคะ
ค่ะ
ว่าจะใช้ใบบัวด้วยคือสั่งแม่ค้าเขาอยู่
อ๋อ
พี่จะห่ออีกแบบหนึ่งถ้าเป็นใบบัว
อ๋อ
พี่จะห่อไม่เหมือนเพื่อนเขาหรอกพี่มีแบบ
โอ้เก๋ดีค่ะ
ทำเป็นถุงหิ้วเหมือนถุงเงินน่ะ
ค่ะ
พี่โจ
นี่
ขอบคุณมากค่ะพี่
น่ารักมาก
ของหนูสามนะ
ค่ะ3 ห่อค่ะ
พี่ห่อให้หนูเลยนะ อร่อยไม่อร่อยไงก็คอมเมนต์กัน
ได้ค่ะ <chuckles>
แล้วจิ้มชิมเบิ้งแล้วบ่เนี่ยออกวัน
แม่ค้าบอกว่าอร่อยอร่อยบอกต่อนะคะถ้าไม่อร่อยเงียบได้เลย
ค่ะ
เงียบเงียบใช่ไหม
<chuckles>
ของพี่ก็มีลูกค้าทั่วประเทศไทยนะเขาเข้ามานี่ต้องมา
ค่ะ
request ผัดไทยเรา
ต้องมา request เลยใช่ไหมคะ
เพราะพี่ก็ออกทีวีหลายรายการนะ
อ๋อค่ะ
เล่าเส้นเป็นเรื่องสมุดโคจรพี่ก็ออกแล้วก็มีของน็อตจียอน
ห่อเท่าไหร่อ่ะ
โอ้
มีหลายรายการพี่ออกทีวี
โอ้โฮ อืม แล้วดูให้กันแบบเต็มช้อนเลยค่ะทุกคน
เพราะส่วนใหญ่กากหมูจะไม่ค่อยมีนะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ใช้น้ำมันหมูผัดจริงแต่ว่าใช้กากหมูจะน้อยที่ทำตัวนี้นะ มันจะ smooth กันพอดีค่ะ
อุ้ยน่ากินมาก
อร่อยด้วยค่ะนี่อ่ะหนูซูมถ่ายเลยเดี๋ยวพี่ล่าห่อให้
เรียบร้อยค่ะห่อได้เลยค่ะ
<laughs> โอเคนะพี่ล่าห่อนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แป๊บนึงนะคะค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่ห่อให้น้องเขา3ห่อแป๊บนึง
อา
ขออนุญาตรอแป๊บนึงโทษค่ะ
ค่ะ อืม
เชือกกล้วยค่ะพี่ เราทำเองทุกอย่างเชือกกล้วยฉีกตองอะไร
ถ้าอย่างเดียว 50 ถ้ารวมจะ60 เอารวมจะสองห่อ
นี่
ทำละลืมน้องนิ้ว ตั้งนานแล้วกุ้งแกเอาแต่กุ้ง
อ๋อจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ทำให้น้องคนสวยเนี่ยก่อน
เพราะว่า
เขารอนานละ
นิ้วลืมเดี๋ยว
ค่ะ
โทษนะคะ
แต่งหน้าให้ ลืม ค่ะ
ห่อแค่2อันพอค่ะเดี๋ยวอีกอันหนูชิมเลย
อ๋อได้
ค่ะ
จะนั่งข้างหลังไหม
ค่ะนั่งข้างหลังเลยค่ะ
พี่จิมเอาจานมาลองให้น้องเขาหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ก็นั่นแหละเอาวางเลยเอาจานน้องนิวออก
อาได้ค่ะได้ค่ะ
เอาจานนั้น
อาเรียบร้อยแล้วของโม
โอเคเดี๋ยวนะ
ห้องนิ้วบ่ใส่ถั่วเด้อใส่กุ้งเด้อ
ไม่ต้องปรุงเลยนะคะอันนี้
อ่ะห้องเป็นห้องนิ้วจานห้องเป็นจาน
ค่ะ นี่ค่ะ
ตะเกียบเดี๋ยวตะเกียบพี่เอาให้
ค่ะขอบคุณค่ะนี่ทุกคน
เดี๋ยวหนูทานนี่ก่อน
เดี๋ยวอยากให้ดูเดี๋ยวเรากินกันเลยค่ะ กินกุ้งไหมเธอ เราค่อยกินเนาะกินอย่างนี้ก่อนเลย นี่ค่ะ กินเลยค่ะ อืม อืม เส้นนุ่มมาก ฉ่ำ แล้วก็ หวานเปรี้ยวนำเลยนะคะอร่อยค่ะ แล้วก็เผ็ดปลายๆ The best เลยอะอร่อยมาก อืม เอาไปเลย10 10
น้องเนียวน้องเนียว
ไม่หัก อืม กุ้งค่ะ อืม อืม กุ้งดี อืมฟินสุด อืม กากหมูก็ดีค่ะ ดีทุกอย่างอร่อยทุกอย่าง อืม ที่เขาให้มาคือ the best สุด ถ้าใครมาที่เชียงคานถนนคนเดินนะคะโมแนะนำร้านนี้เลยนะคะห้ามพลาดเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ ดูดิทุกคนคนเต็มตลอดเลยอะ
ช่องมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel